นี่คือปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มม. PCL-181 PCL-181 นี้เป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางขนาด 155 มม.นะครับ ซึ่ง ออกแบบและคิดค้นโดย จีนนะครับ ปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับจะเข้าประจำการแทนปืนใหญ่ 152 มม.แล้วก็ปืนใหญ่ขนาด 130 มม.นะครับ ซึ่งปืนใหญ่2แบบนั้นก็มีอายุการใช้งานมานาน ปืนใหญ่ PCL-181 นี้ก็ถือว่าเป็นปืนใหญ่ที่มีความทันสมัย มากที่สุดนะครับของกองทัพจีน แล้วก็ เป็นปืนใหญ่อัตราจรแบบแรกนะครับที่จีนได้พัฒนาขึ้นมาเอง โดยใช้เทคโนโลยีของจีนทั้งหมดนะครับ ซึ่งปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับคาดว่า ปากีสถานน่าจะเป็นลูกค้ารายแรกนะครับ ส่วนรุ่นส่งออกจะใช้ชื่อว่า SH-15 นะครับ ปืนใหญ่ PCL-181 นี้นะครับก็มีคุณลักษณะ รูปร่างคล้ายกับปืนใหญ่ซีซ่าของไทยนะครับ แต่ว่าปืนใหญ่ของจีนนี่มีน้ำหนักมากกว่านะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับ ประสิทธิภาพและคุณภาพแล้ว ระหว่างปืนใหญ่ PCL-181 กับปืนใหญ่ซีซ่าของกองทัพไทยนั้นก็ต้องบอกว่า มีคุณลักษณะมีและก็มีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันนะครับ โดยจีนนั้นก็ได้เอาแม่แบบนะครับคือ คล้ายๆว่าลอกแบบมาจากปืนใหญ่ของทาง ฝั่งตะวันตกนะครับหรือทางฝั่งยุโรปนะครับ ส่วนประสิทธิภาพของมันนั้น ก็จะเทียบกับฝั่งยุโรปนี่ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ การโหลดกระสุนก็ใช้เป็นการโหลดกระสุนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็เหมือนกับปืนใหญ่อัตราจรทั่วไปนะครับ ปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับคาดว่าจีนจะเอาไป ประจำการแถวชายแดนอินเดียเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากจีนกับอินเดียนี่ก็มีข้อพิพาท กันหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีทหารยกพวกเข้าตีกันนะครับเข้าตะลุมบอลกันก็มี ทหารทั้งสองฝ่ายนี่ก็เสียชีวิตก็หลายคนอยู่นะครับ แล้วถ้าจะถามว่ากองทัพไทยจะสนใจปืนใหญ่ รุ่นนี้หรือไม่ อันนี้ผมก็ จะบอกในเป็น ความคิดของผมนะครับคือความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมคิดว่ากองทัพไทยนะครับก็อาจจะสนใจปืนใหญ่รุ่นนี้อยู่ แต่เนื่องจากว่าเราก็ได้ทำการสั่งซื้อปืนใหญ่มาจากฝรั่งเศสแล้วนะครับนั่นก็คือปืนใหญ่105 มม.แบบซีซ่านะครับ และจีนเองก็เพิ่งที่จะนำปืนใหญ่รุ่นนี้เข้าประจำการนะครับ โอกาสที่กองทัพไทยจะ เข้าประจำการปืนใหญ่รุ่นนี้นั้นหรือสั่งซื้อปืนใหญ่รุ่นนี้นั้นก็ ยัง ไม่มีนะครับตอนนี้แต่ผมคิดว่ากองทัพไทยก็คงจะให้ความสนใจอยู่นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของปืนใหญ่ PCL-181 นะครับ แล้วก็ความคิดเห็นนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะครับ ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมงกะเบาชาแนลด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ